บรู๊คลินเบ็คแฮมตัดขาดครอบครัวประกาศชัด พ่อแม่สร้างภาพให้กับสื่อล่าสุดต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงนะครับกับตระกูลเบ็คแฮมนะครับเมื่อล่าสุดบรู๊คลินเบ็คแฮมนะครับหรือชื่อเต็มๆก็คือบรู๊คลินเพรสเบ็คแฮมเนี่ยได้ออกมาแชร์ story นะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เขาแชร์ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เราไม่เคยได้ยินจากปากของบรู๊คลินหรือว่าจากปากของเดวิดเบ็คแฮมแล้วก็วิกตอเรียเบ็คแฮมเองมาก่อนนะครับหลายคนอาจจะทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งครอบครัวนี้เนี่ยมีปัญหากันมาต้องบอกว่ายาวนานทีเดียวนับปีนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยลูกชายคนโตของเดวิดเบ็คแฮมได้ออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในมุมมองของตัวเองก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับทางด้านของบรู๊คลินนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าเขาเนี่ยเงียบมาตลอดหลายปีนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าความเป็นส่วนตัวของเขาเนี่ยถูกละเมิดนะครับพ่อแม่แล้วก็ทีมงานของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงใช้สื่อนะครับในการที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาต้องออกมาพูดเพื่อตัวเองนะครับมาพูดความจริงแล้วก็ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องราวที่เป็นเรื่องโกหกนั่นเองนะครับและเจ้าตัวยังยืนยันนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่บรู๊คลินเบ็คแฮมเนี่ยยืนหยัดต่อสู้เพื่อตัวเองนั่นเองนะครับซึ่งคู่ต่อสู้ของเขากลายเป็นคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะฮะเขาบอกว่าตลอดชีวิตของเขาที่ผ่านมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของเขานะครับครอบคลุมชีวิตควบคุมของเขามาตลอดนะครับเขายังบอกอีกนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดในครอบครัวของเขาเนี่ยที่ถูกออกมาจากสื่อเนี่ยมันเกิดจากการสร้างภาพนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าครอบครัวของเขาเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่จริงใจเลยนะฮะและซึ่งบรู๊คลินเบ็คแฮมก็ต้องบอกว่าน่าเศร้าเพราะว่าเติบโตมากับครอบครัวแบบนี้นะครับและนี่ก็คือข้อความที่เจ้าตัวโพสต์ออกมานะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะกระทบกระเทือนจิตใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ทีเดียวนะครับเขาบอกว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยพยายามที่จะทำลายความสัมพันธ์ของเขาทั้งก่อนแต่งงานแล้วก็ทำมาตลอดไม่เคยหยุดเลยนะครับโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของชุดแต่งงานที่มีคนบอกว่านิโคล่าเพลสนะครับต้องการจะใช้ชุดแต่งงานแบรนด์วิกตอเรียเบ็คแฮมนะครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายก็ไม่ทันทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องไปหาแบรนด์อื่นแทนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยบรู๊คลินก็ยืนยันนะครับว่าแม่ของผมเนี่ยตัดสินใจยกเลิกชุดแต่งงานให้กับนิโคล่าในนาทีสุดท้ายนะครับทั้งที่นิโคล่าเนี่ยต้องการจะใส่ชุดของคุณแม่ออกแบบนะครับแล้วก็ต้องรีบไปหาชุดใหม่อย่างเร่งด่วนซึ่งต้องบอกว่าตลอดหลายสัปดาห์ก่อนวันแต่งงานซึ่งต้องบอกเป็นวันแต่งงานรอบแรกนะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยแต่งงาน2รอบกับคนเดิมนะครับการแต่งงานรอบแรกเนี่ยพ่อแม่ของผมกดดันผมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับถึงพยายามเสนอเงินที่จะให้เจ้าตัวเนี่ยเซ็นสละสิทธิ์ในนามสกุลเบ็คแฮมออกจากเจ้าตัวไปนะครับซึ่งมันกระทบกับตัวเขาเองภรรยาแล้วก็ลูกในอนาคตของเขาด้วยนั่นเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยครอบครัวของเบ็คแฮมยังยืนยันที่จะให้เจ้าตัวเซ็นก่อนที่จะถึงวันแต่งงานด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการที่เขาไม่ยอมเซ็นเนี่ยมันทำให้เขาสูญเสียเงินมหาศาลเลยทีเดียวนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยครอบครัวก็ปฏิบัติกับเขาไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับระหว่างแต่งงานเนี่ยวิกตอเรียเบ็คแฮมหรือว่าคุณแม่ของเขาเนี่ย เรียกภรรยาของเขาว่าคนเลวนะครับนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะขนลุกทีเดียวนะครับซึ่งสาเหตุที่ทางด้านของครอบครัวเบ็คแฮมนะครับเรียกนิโคล่าเป็นคนเลวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าในงานแต่งงานเนี่ยทางด้านของนิโคล่านะครับแล้วก็บรู๊คลินเนี่ยได้พาคุณน้าซึ่งก็คือแซนดราแล้วก็ทางด้านของคุณย่าของนิโคล่าเนี่ยมานั่งร่วมโต๊ะเดียวกันในงานแต่งงานนะครับขณะที่พ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยก็นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่ทางด้านครอบครัวเบ็คแฮมมองว่าแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยคืนก่อนวันแต่งงานก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยก็มีปัญหากันชุลมุนวุ่นวายแล้วครับแล้วก็คนในครอบครัวเบ็คแฮมก็บอกว่านิโคล่าเนี่ยไม่ใช่คนในครอบครัวด้วยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดุเดือดทีเดียวนะครับและก็ยังมีคนเคยสังเกตในคลิปของสารคดีนะครับของเบ็คแฮมเนี่ยบอกว่าในงานเปิดตัวสารคดีชุดนี้นะครับทางด้านของวิกตอเรียเนี่ยก็เมินใส่ทั้งลูกชายตัวเองแล้วก็ลูกสะใภ้คนโตด้วยนะครับโดยมีจุดหนึ่งที่หลายคนจับสังเกตได้ก็คือเมื่อทางด้านของลูกชายเนี่ยไปสะกิดคุณแม่นะครับตอนถ่ายภาพปรากฏว่าคุณแม่กลับเมินหันหน้าหนียิ่งกว่าเดิมนะครับซึ่งก็บอกว่านี่เป็นจุดที่หลายคนจับสังเกตได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยบรู๊คลินยังพูดถึงน้องชายของตัวเองด้วยนะครับที่หลายคนตอนนี้ก็ทราบกันดีว่ามีปัญหากันเนื่องจากว่าน้องชายเนี่ยก็ไปเป็นแฟนกับแฟนเก่าของบรู๊คลินนะครับก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะมีประเด็นดราม่าหลายคนมองว่าบรู๊คลินไม่พอใจที่น้องชายเนี่ยไปคบหากับแฟนเก่าของตัวเองนะครับซึ่งก็จบกันไม่สวยด้วยโดยทางด้านของบรู๊คลินบอกนะครับว่าแม้แต่พี่น้องของเขาเองเนี่ยก็ส่งข้อความมาด่าทอเขาบนโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ถูกบล็อกไปจากน้องชายของตัวเองด้วยนั่นเองนะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่บรู๊คลินค่อนข้างจะเจ็บปวดก็คือประเด็นเรื่องของการเต้นรำในงานแต่งงานนะครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยคนที่จะได้เต้นรำกันเป็นคู่แรกเนี่ยก็คือเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะครับแต่ปรากฏว่าวันนั้นพิธีกรบนงานนั้นก็คือท่านของมาร์คแอนโทนีนะครับได้มีการเรียกบรู๊คลินขึ้นไปนะครับตามด้วยมีการเรียกคุณแม่ของเขาก็คือวิกตอเรียขึ้นไปนั่นเองก็แสดงว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าสาวนะครับซึ่งหลายคนก็มองว่านิโคล่าเสียใจกับจุดนี้มากเพราะว่าเธอเนี่ยควรที่จะได้เป็นคนเต้นรำกับเจ้าบ่าวของตัวเองเป็นคนแรกนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากๆนะครับแต่บรู๊คลินก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเขาเองก็รู้สึกอึดอัดแล้วก็อับอายมากในตอนนั้นนะครับที่เต้นรำกับคุณแม่นะครับซึ่งต้องบอกว่าแม่ก็เต้นกับผมในลักษณะที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าทุกคนด้วยนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆนะครับเป็นเรื่องในครอบครัวนะครับและสาเหตุที่บรู๊คลินแล้วก็นิโคล่าเนี่ยมาจัดงานแต่งงานรอบที่2นะครับก็เพื่อลบล้างความทรงจำของการแต่งงานในรอบแรกซึ่งต้องบอกว่าเป็น bad memory นะครับแล้วก็มาแต่งงานรอบใหม่แทนเพื่อที่จะได้มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับงานแต่งงานของตัวเองนะครับซึ่งทางด้านของบรู๊คลินก็ยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะคืนดีกับครอบครัวแล้วนะครับเพราะว่าอย่างตอนที่เขาเดินทางไปลอนดอนไปวันเกิดของเดวิดเบ็คแฮมคุณพ่อของเขาเนี่ยปรากฏว่าเขาก็ต้องรออยู่ที่โรงแรมตลอด1สัปดาห์นะครับเนื่องจากว่าครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้เชิญเขาไปร่วมกิจกรรมอะไรเลยหรือว่าปฏิเสธทุกความพยายามนะครับยกเว้นแต่งานวันเกิดใหญ่ที่มีแขกนับร้อยนะครับแล้วก็มีกล้องมากมายเนี่ยปรากฏว่าทางด้านของบรู๊คลินเบ็คแฮมก็ได้คำเชิญนะครับแต่ครอบครัวเบ็คแฮมไม่เชิญนิโคล่าไปร่วมงานนะครับซึ่งเจ้าตัวก็เลยบอกว่า มันทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่พอใจนะครับและเมื่อครอบครัวเบ็คแฮมเดินทางไปที่ลอสแองเจลิสนะครับก็ต้องบอกว่าครอบครัวก็คงให้คุณค่ากับภาพลักษณ์ในที่สาธารณะนะครับโปรโมตตามสื่อต่างๆว่านี่คือแบรนด์เบ็คแฮมเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะครับซึ่งบรู๊คลินเองเนี่ยเขายืนยันนะครับว่าเราพยายามอย่างเต็มที่มาตลอดหลายปีนะครับเพื่อสนับสนุนทุกแฟชั่นโชว์ทุกปาร์ตี้ทุกกิจกรรมสื่อเพื่อแสดงภาพครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะครับแต่ครั้งเดียวที่ภรรยาของเขาเนี่ยขอความช่วยเหลือจากคุณแม่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธนะครับซึ่งก็เป็นงานการกุศลด้วยนะครับก็ต้องบอกว่านี่เราจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยฟังมาก่อนนะครับและบรู๊คลินก็ยังบอกต่อด้วยนะครับว่าเรื่องเล่าที่ว่าภรรยาควบคุมผมนั้นผิดสุดๆคนที่ควบคุมผมมาตลอดชีวิตก็คือพ่อแม่ของผมนั่นเองนะครับผมเติบโตมาพร้อมกับความวิตกกังวลอย่างหนักและเป็นครั้งแรกในชีวิตนับตั้งแต่ที่ผมถอยออกมาจากครอบครัวความวิตกกังวลนั้นก็หายไปนะครับตื่นขึ้นมาทุกเช้าด้วยความรู้สึกขอบคุณต่อชีวิตที่ผมเลือกและได้รับกับความสงบและการปลดปล่อยในครั้งนี้ผมและภรรยาไม่ต้องการชีวิตที่ถูกกำหนดโดยภาพลักษณ์สื่อหรือว่าวงการสิ่งที่เราต้องการก็คือความสงบความเป็นส่วนตัวครอบครัวในอนาคตของเรานี่ก็คือเป็นข้อความจากบรู๊คลินเบ็คแฮมนะครับก็ต้องติดตามมาต่อไปแล้วครับครอบครัวเดวิดเบ็คแฮมวิกตอเรียเบ็คแฮมบรู๊คลินเบ็คแฮมครูซโรมิโอฮาร์เปอร์เซเว่นทุกคนจะกลับมาอยู่ด้วยกันได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่หรือว่าครอบครัวนี้จะต้องแตกสลายแล้วก็แยกย้ายกันไปตลอดกาลนั่นเองนะครับ